You're listening to the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears. The Money Case by The Money Coach. Real money, real people, real problems. Co-created by ให้รักเป็นทุกคำตอบของชีวิต ไทยประกันชีวิต
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Money Case by The Money Coach ครับ พบกับผม โอม โอมสิริวีรกุล และโค้ชหนุ่มจักรพงศ์เมธพันธ์
เราเล่นใหญ่อย่างกับถ่ายวิดีโอ นี่เขาบันทึกไปแต่เสียงแล้วเนี่ยนะเออแต่เราเล่นคึกคักมาก
อ่า ใช่ครับพี่
นะครับผม
ต้องตื่นตัวอยู่ตลอดอ่า
อ่ากลับมาอีกแล้วกับ The Money Case ของเรา
ครับ
รายการที่ใครก็คิดถึง
อ่าถูกต้องครับผม
นี
ถูก่ต้องครับผม
ใครๆก็ถามหา
แน
เพียง่แต่ไอ้สอง host มันไม่มีเวลา
<laughs> ยุ่งเหลือเกิน
ครับผม
ครับพี่ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นตอนพิเศษที่บอกว่าเป็นตอนพิเศษ เพราะว่าตอนนี้สนับสนุนโดยให้รักเป็นทุกคำตอบของชีวิตไทยประกันชีวิตครับ
ครับผมนะนะค่รับ
เน ครับ
สโลแกนเขาดีนะ
ดี
ให้รักเป็นทุกคำตอบ
ใช่โอ้โห
อือหื
คือตอนได้ยินคำนี้ผมรู้สึกว่ามันอบอุ่นหัวใจมาก
อ ครับผม
ใช่ครับแน
นะ
่
เราอยากจะตอบรายการรักเลยนะครับความรักเลยนะเออโอเคโอเค
<laughs> ใช่ครับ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 อ่ะสำหรับตอนนี้นะฮะบอกเลย
อืม
ใครที่มีอายุช่วงประมาณเอ่อยี่สิบปลายๆหรือเข้าสามสิบแล้วหรือสามสิบมานิดๆเนี่ย
ทางพี่เลย
ทางพี่เลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนกับให้คำปรึกษาคนรุ่นนี้มาเยอะ
อ๋อให้คำปรึกษาคนรุ่นนี้มาเยอะใช่ฮะ
ครับผมฮะ อืม
จะบอกว่าต้องต้องฟังเลยนะ เพราะว่าหัวข้อในวันนี้ที่เราจะเอามาคุยกันครับพี่
ครับ
คือสิ่งที่คนอายุสามสิบต้องจัดการการเงินให้รอดในยุค VUCA World
ฮะ
VUCA World
มันคืออะไร
แน
เอ่อ
อยากรู้อยากรู้อยากรู้นะฮะ
ครับผม
จริง VUCA World เนี่ยมันเป็นเอ่อเป็นธีมแล้วกัน เป็นธีมที่ชีวิตทุกคนทั่วโลกตอนนี้กำลังประสบปัญหาอยู่
อ่า โอ้
อ่าซึ่งคำว่า VUCA เนี่ยมันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเอาคำมาต่อๆกัน
เหมือนเอาตัวย่อตัวอักษรเนี่ยเหรอ
เอาตัวย่อเอาตัวย่อมาต่อๆกัน
อ๋อครับ
ใช่ครับ ก็คือตัว V เนี่ยย่อมาจาก volatility
ครับ
แปลว่าความผันผวน
อ๋อ
อ่าความผันผวนครับพี่ ส่วนตัว U เนี่ยย่อมาจาก
เออ
uncertainty
ไม่แน่นอนเงี้ยเหรอ
ความไม่แน่นอน
เออแต่ชีวิตช่วงนี้มันเนาะ
นะ
มีความเปลี่ยนแปลงเร็วมันก็เอามาอาจจะอันแรกด้วยนะทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็ว
ใช่ ใช่ครับ
ผลกระทบที่เกิดเราคือมันไม่แน่นอน
ถูกต้อง
อะไรที่คาดว่าจะใช่
ใช่ครับ
มันไม่ใช่
ถูกต้องอ่า
อืมครับผม
อ่ะตัวต่อไป complexity ครับพี่
ครับ
ความซับซ้อน
เออแต่จริงๆในโลกการเงินก็ต้องบอกว่าโอ้โห สามสี่ ปีหลังเปลี่ยนเร็ว
ครับพี่
แล้วความซับซ้อนสูง
ครับ
นะเออเดี๋ยวเราค่อยขยายความกัน
ใช่ครับ
ครับแล้วตัวสุดท้ายล่ะ
ตัวสุดท้ายครับ ตัว A เนอะ
ครับ
ambiguity ครับพี่ก็แปลว่าแบบพวกความคลุมเครือ
ครับผม นี่ไง
ซึ่งวันนี้เราจะเอามาเล่าให้ฟัง
ครับผม
ว่าเกี่ยวกับการเงินการดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ได้เลย
นะครับ
นะ
อ่ะจริงๆแล้วพูดถึงวัยสามสิบเนี่ย อย่างที่พี่หนุ่มบอกหลายครั้งว่าเป็นเป็นวัยที่กำลัง
ครับ
ก่อร่างสร้างตัว
อืมพี่ใช้คำนี้ไหมกำลังสะสมภาระ
อา <laughs> เออ ได้ ได้อยู่ได้อยู่
นะพี่ว่ามันเป็นช่วงคาบเกี่ยวอ่ะจะเรียกว่าถ้ามองมองแบบทั้งชีวิตคนเราเนาะ
ครับ
สามสิบนี่มันก็เกือบจะเข้าครึ่งชีวิตเหมือนกันนะ
โอ้โฮ ถ้าถ้าถ้าตีอา
อ่าถ้าชีวิตหนึ่งแปดสิบนะอ่าสี่สิบนี่มันดูคือถ้าคนเราบริหารจัดการชีวิตแบบอ่าเรียกว่าอ่าดูมั่นคงแล้วนะดูสบายๆแล้วเนี่ยสี่สิบเนี่ยถ้าเราดูแลตัวเองให้ไม่มีปัญหามีสิ่งที่ตอบสนองความต้องการเราครบแล้วเนี่ย
ใช่ครับ อืม ครับ ครับ
หลังจากนั้นคือการใช้ชีวิต
อา
นะแต่ถ้าเกิดในช่วงสามสิบเนี่ยผมมันเป็นช่วงที่เป็นการเปลี่ยนผ่านเยอะ
อืม
เพราะว่าเราอยู่ในวัยเด็กมาไม่ต้องรับผิดชอบไม่ต้องคิดอะไรเรียนหนังสืออย่างเดียว
ครับ อืม
เริ่มต้นทำงานมันก็จะเป็นช่วงที่นะเริ่มสะสมความรู้ทักษะประสบการณ์อะไรต่างๆนะครับพอช่วงสามสิบมันเป็นช่วงของการก่อร่างสร้างชีวิตเนี่ยใช้คำนี้
ครับพี่ เออ จริง
ภาระทางการเงินต่างๆจะเข้ามา
ครับ
เราต้องซื้อบ้านซื้อรถมีครอบครัว
ใช่ อา ถูกต้อง
มีลูกอีกก็โอ้โห
โอ้โฮ ดูแลกันไป
อ่าแล้วก็จะมีครอบครัวข้างหลังเราอีกที่เราต้องดูแลคือคุณพ่อคุณแม่ของทั้งเราทั้งคู่ชีวิต
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้หลายๆครั้งเวลาเราสอนเรื่องการเงินพี่จะบอกเสมอว่าช่วงยี่สิบเนี่ยอายุเลขสองเนี่ยไม่ต้องรีบเป็นหนี้นะลูกเอ้ย
อืม
เด็กๆก็ถามทำไมล่ะครับพี่
อืม
เดี๋ยวสามสิบได้เป็นแน่ๆ
<laughs> เออ
สามสิบได้เป็นอยู่แล้ว
ชัวร์
นะมาครบเพราะว่าคนเราถ้าเกิดว่าแหมไม่ได้เกิดบนกองเงินกองทองนะสร้างเนื้อสร้างตัวเองนะโอม
ๆครับ อืม
เก็บเงินซื้อบ้านเนี่ยทำงานสิบปีเก็บเงินซื้อบ้านด้วยตัวเองเนี่ย
ครับ
ไม่กู้เลยเนี่ยเป็นเป็นไปได้ยาก
อา
เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สินเชื่อเข้ามาช่วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นภาระนะแล้วไอ้ภาระตัวนี้แหละมันคือความกังวลในชีวิตแหละ
ใช่
นะ
ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับ จริง ๆ ชีวิตต้องเดินหน้าต่อไปนะ แล้วก็คนวัย สามสิบ อย่างที่พี่หนุ่มบอก เริ่มมีภาระ
ครับ
พ่อแม่ก็ต้องดูแล
อืม
แต่ที่สำคัญกว่าคือแผนการเงินในอนาคต อย่างแผนเกษียณของตัวเอง
โอ้โห
ก็ยังต้องขับเคลื่อน
บางคนเนี่ยวุ่นวายหรือสารวนกับชีวิตประจำวันจนไม่มีโอกาสได้มานั่งคิดวางแผนวันข้างหน้า
ด้วย อา ใช่ครับ
รู้ตัวอีกทีอันนี้เจอเยอะ
ครับ
ชอบมาขอเรียนโค้ชข้าอยากจะวางแผนเกษียณเหลือเกิน
ครับผม
เยี่ยมครับตอนนี้อายุเท่าไหร่กันห้าสิบแปด
อา เดี๋ยว <chuckles> เดี๋ยว
เรามาวางแผนหารายได้หลังเกษียณกันเถอะครับ
เออ เออ
ว่าหลังเกษียณเลิกทำงานแล้วเราทำอะไรต่อดีเพราะมันไม่พอหรอกมันไม่ทันด้วยเวลามันมันวางแผนอะไรตรงนั้นล่ะ
เออ โอ้โฮ โอ้โฮ เออ
เพราะฉะนั้นมันมันมันช้าไปแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นที่เหมาะนะในมุมที่พี่มองนะบางทีบอกว่าบอกเด็กๆอายุยี่สิบเนี่ยเด็กๆก็จะรู้สึกว่าอีกไกลอ่ะนะแต่ว่าพี่ว่าสักสามสิบเนี่ยเริ่มได้ละ
อืม กำลังดี
อ่าเพราะเวลามันจะเป็นตัวช่วยให้ผลตอบแทนการสะสมอะไรของเราเนี่ยมันไปถึงเป้าหมายได้
อา ใช่ครับ
นะครับ
เงินเดือนกำลังขึ้นเลย
โอ้โห
ช่วงเวลากำลังได้
เยี่ยม
กำลังเหมาะสมในการหาความรู้เพิ่มเติม
เน่
สร้างอัตราผลตอบแทน
ทักษะความรู้ประสบการณ์มี
อา
อ่าโอกาสสร้างรายได้สูง
ใช่ครับนี่นะ
อ่า
แต่
ฮะ
แต่
แต่
อย่างที่บอกครับผม คิดแบบเนี้ยเทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายมากเลย
โอ้ใช่
มันง่ายใช่ไหมพี่ อย่างเช่น
ใช่
ผมบอกว่าผมใฝ่ฝันว่าพี่หนุ่มครับ เอ่อ อยากจะมีเงินหลังเกษียณเนี่ยใช้เดือนละ สี่หมื่น บาทครับพี่
ทำไมเสียงมันต้องหล่อด้วย
เป้าหมายไง
เออเออ
เออต้องเหลาให้คมอา
อ๋อเวลาประกาศเป้าหมายนะ เกษียณจะใช้เดือนละสี่หมื่น
ครับผม
เยี่ยม
อา ผมก็เลยดีดออกมาแล้วว่าตอนนี้ผมอายุ
เออ
สามสิบ นะ เอ่อ มีเงินออมเนี่ย มีเงินออมฉุกเฉินแล้วนะ แล้วก็เลยมีเงินเย็นอยู่เนี่ยต่อเดือน
เออ
หนึ่งหมื่น บาท
กันไว้เลยนะ
กันไว้เลย
เอาไว้ออมลงทุนอะไรเงี้ยนะ
เอาไว้ออมลงทุนเลยนะเพื่อ
เดือนละหมื่นนะอือหือ
ใช่ เพื่อให้ถึงเป้าหมายแบบว่า เอ่อ มีเงินใช้หลังเกษียณเนี่ยเดือนละ สี่หมื่น บาท
ครับ
อา ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ต้องไปหาดีดมาแล้ว
อืม
หา เอ่อ อัตราผลตอบแทนเนี่ยต้องให้ได้ หกเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ต่อปี
ต้องบอกว่าเนาะเมื่อกี้มันอาจจะตรงกับคำว่า VUCA เมื่อกี้ด้วยก็ได้เพราะว่าถ้าเป็นยุคเก่าง่าย
อา ง่าย
ยุคเก่าง่ายเล่าให้ฟังอย่างนี้อันนี้ไม่ใช่ยุคพี่นะครับพี่ก็จำพี่ๆเข้ามาอีกทีนึงนะครับผม
ครับๆครับผมแหม <chuckles>
ยุคก่อนหน้านี้อายุช่วงปีสักสองห้านะครับ
ครับ
สองพันห้าร้อยมาจนถึง
ครับ
สองพัน ก่อน สองพันห้าร้อยสี่สิบ
อา
คนเราวางแผนเกษียณหมูมากโอม
ครับ
เพราะว่าเงินไอ้ตัวเราเอาไปฝากฝากประจำอะดอกเบี้ยประมาณ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
เออ
เป็นพี่ไม่ต้องคิดอะไรเลยถูกไหมพี่ขยันเก็บออมให้ได้หมื่นหนึ่งอย่างที่
ครับดีดมาเผลอ
โอมว่าทุกเดือน
ๆ ได้มากกว่านี้ด้วย
อ่าแล้วพี่ก็ฝากประจำแล้วก็ให้เอาดอกเบี้ยมากระทบต้นเข้าไปอีกทบต้นเข้าไปอีก
เออ ครับ อืม
ถึงสบาย
ครับ
แต่ปัจจุบันมันไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่แล้ว
มันไม่ใช่แบบนั้นเพราะฉะนั้นการวางแผนเกษียณเนี่ยระหว่างทางมันต้องเจออะไรอีกมากมายเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่ของที่ตั้งโจทย์ทำครั้งเดียวแล้วไม่ต้องไปดูมันอีกเลย
ครับผม
ไม่ใช่อะ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่โลกใบนั้นแล้วอืม
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วครับ ก็เลยจะบอกว่าขอต้อนรับเข้าสู่ยุค VUCA World ครับ
ทันทันแท้
<laughs> ก็เมื่อกี้อย่างที่พี่หนุ่มได้บอกไปว่า เฮ้ย แต่ก่อนมันง่ายไง ตั้งแบบสมการ
อืม
ตั้งบัญญัติไตรยางศ์ได้แต่ตอนนี้มัน
ครับ
โอ้โห เข้าสู่เรื่องของยุคความผันผวนสูง
อืม
อะไรเงี้ย จากแต่ก่อนเราเลือกซื้อ เอ่อ ลงทุนในกองทุน
ครับ
หรือ เอ่อ หุ้น
อืม
รายตัว
ครับ
ตามโครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆธุรกิจที่มีอยู่มาอย่างยาวนาน
เออ ครับ
เอ่อ สามารถคาดการณ์อัตราผลตอบแทนได้
ใช่
แต่ตอนนี้
ใช่แม้กระทั่งบางทีแบบหุ้นใหญ่บางตัวเขาบอกเลยเนี่ยปันผลประมาณ
เปลี่ยนไปแล้ว
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เออ
แต่พอโลกมันเชื่อมกัน
ครับ
นะมันกลายเป็นว่าเรื่องบางเรื่องเกิดที่ต่างประเทศ
อืม
มันก็มาเอฟเฟกกับแผนการเงินของเราก็ได้นะครับ
ครับ อืมใช่
หรือบางทีเอ่อเรื่องบางเรื่องเกิดในประเทศเรานะแต่ว่ามันเกิดกับบางกลุ่มมันก็ไปกระทบต่อถึงกลุ่มอื่นๆ
อืม ครับ
นะก็มีความเชื่อมโยงกันไปหมด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นความจะว่ายากก็ยากขึ้น
ครับ
คือมันมีความไม่แน่นอนมีความผันผวนสูงมาก
อืม
แต่ในมุมหนึ่งมันก็ให้เราเปลี่ยนวิธีการบริหารจัดการกลายเป็นว่าแทนที่เราจะทำครั้งเดียวตั้งระบบไว้แล้วไปสู่เป้าหมายมันก็กลายเป็นว่าเราจะต้องมีการมาตรวจสอบมาทบทวนเป็นประจำบ่อยๆมากขึ้น
อา อา ครับ
นะ
ใช่ต้องมีการติดตาม
อ่า
ทีนี้เนี่ย
ครับ
เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของความผันผวนไงพี่
ครับ
volatility เนอะ ทีเนี้ย solution ของการแก้ในเรื่องของความผันผวน โดยเฉพาะเรื่องของ
เออ
เฮ้ย จะลงทุนจะวางแผนอะไรยังไง เขาเลยมีคำคำหนึ่งมาประกบคู่กันพี่
อืม อ๋อ
ใช่
วูก้าก็ต้องเจออีกวูก้าหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> เออ
มาล้างกันโอ้ล้างพิษครับผม
มาล้างกัน มาล้างกัน มาล้างกันนะครับอ่า อย่าง volatility เนี่ย
เออ
ความผันผวนมันต้องไปเจอกับคำว่า vision
อืม
เราต้องมี vision ในการแก้เกมความผันผวนที่มันเกิดขึ้น
อา ความผันผวนมันเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงได้เร็ว
ครับ ครับพี่
เพราะฉะนั้นเราต้องมีวิสัยทัศน์
ถูกต้อง
อ่า มองไปข้างหน้าโอ
ถูกต้อง ถูกต้องครับพี่
้
ถูกต้องถูกต้อง
ครับผม
อย่างเช่นเรื่องของการลงทุนในทุกวันนี้เนาะ
อืม
เราก็สังเกตว่า เฮ้ย แต่ก่อนแล้วอุตสาหกรรมเดิมที่เราเคย เชื่อ
เออ
อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราเคยเชื่อแล้วก็ได้
อา
เออ แล้วอะไรล่ะใช่
เป็นไปได้
แล้วอะไรล่ะที่จะมาทดแทนแล้วก็สามารถรักษาเงินต้นสร้างผลกำไรเพื่อไปสู่เป้าหมายที่เราเคยวางไว้ได้
ใช่ครับโอ้โฮ
อา
ต้องบอกว่ามันเปลี่ยนไปเยอะนะ
เปลี่ยนไปเยอะครับ
ยุคที่ ถ้าเป็นยุคที่พี่เข้าแบบ เข้ามาเริ่มศึกษาการลงทุนใหม่ๆเนี่ย
ครับ
ยุคนั้นเนี่ยเขาจะพูดกันเลยว่าธุรกิจสายสิ่งพิมพ์
ครับผม
ปันผลดีมาก
อ
ปันผล เจ็ดเปอืร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์
ม
อะไรเงี้ยนะตอนนี้สิ่งพิมพ์อยู่ไหนแล้วครับเนี่ย
โอ้โฮ นั่นสิ ครับ <chuckles>
เนาะ เราอยู่ในโลกที่แบบผันผวนมากเอ่ออะไรที่เคยอยู่
เออ ครับพี่ อืม
เคยทำได้ดี
ครับ
นะ เคยอยู่มานานจนเป็นตำนาน
ครับ
สุดท้ายได้เป็นตำนานจริงๆ
อา
คือหายไปเลยเนาะแล้วก็เป็น
หายไปเลย
case study เอาไว้พูดถึงกัน
ครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมัน มันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ ดังนั้นคนในยุคใหม่ก็ต้องมีการมองไปข้างหน้า
ครับ มองไปข้างหน้า
นะ วิสัยทัศน์ก็คือการมองศิลปะของการมองเห็นอนาคต
ครับผม
ว่ากำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อืม
แล้วถอยกลับมาเตรียมการดูแลในปัจจุบัน
ครับ
ว่าเราจะต้องรับมืออะไรกับมัน
ครับผม
นะ เราจะไปตามโฟลว์ตามกระแสไม่ได้แล้ว
ใช่
ไม่เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับ
อืม
แน่ ยังไม่จบนะครับ อันนี้คือแค่ความผันผวนนะ
ครับ
แค่ฟังก็เหนื่อยแล้วนะ
ผันผวนต้องเจอ vision
อา
ต้องมีวิสัยทัศน์
ใช่ มาชนกัน
ครับ
นะครับ แล้วอีกคำหนึ่งครับที่บอกไป
อืม
ผัน ผันผวนแล้ว
เออ
ความไม่แน่นอนก็เข้ามา
อื้อฮือ
Uncertainty ครับพี่
ครับ
ใช่ครับเออ
เออ
นะ
จริงๆ จริงๆ พี่ว่าวงจรชีวิตมนุษย์น่ะ ถ้าเราดูวงจรชีวิตมนุษย์อยู่แล้วเนี่ย ตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ย มันมีความผันผวน
ครับ
ที่มันเกิดขึ้นตามจังหวะชีวิตได้อยู่แล้ว
อืม
นะครับ รวมถึงเรื่องไม่คาดฝันอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เข้ามากระทบกับเราได้ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ อ่า แต่นั่นก็คือเรื่องของตัวเอง อย่างเช่นสุขภาพ การเจ็บป่วยอะไรต่างๆ
อืม ครับ
หรือเป้าหมายที่มันเปลี่ยนไปในแต่ละช่วงวัย อยู่คนเดียว แต่งงานมีครอบครัว
อืม
เอ่อ เข้าสู่วัยเกษียณอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นี่ก็คือความเปลี่ยนแปลงเนาะ ที่มันพอจะคาดการณ์คาดเดาได้นะแต่ความไม่แน่นอนในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มัน plus ไอ้เรื่องบางเรื่องเข้ามายกตัวอย่างเช่น เอ่อ เรื่องของรายได้ของเรา
อืม
นะ เอ่อ ความเปลี่ยนแปลงในส่วนขององค์กรเรา
ครับ
นะ งานยกตัวอย่างเช่น อย่างแต่ก่อนเนี่ย ใครทำงานบริษัทญี่ปุ่นเขาบอกเลย อย่ากังวล
อา
เขามีนโยบายแบบ lifetime employment จ้างงานตลอดชีวิต
ยังไงครับพี่? โอ้โฮ
ไล่ออกคืออะไรไม่มีอยู่ในพจนานุกรม
โอ้โฮ นี่คอนเซปต์มาคล้าย
นี่
ๆ การทำใบ ใบขับขี่บ้านเราแต่ก่อนเลยนะตลอดชีวิต <chuckles> เออ
เออตลอดชีพเออ อย่างนั้นอ่ะ
เออ
เออ เพราะฉะนั้นมันเป็นแบบนั้นเลย แต่ยุคนี้ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
เออ ครับ
ข้าราชการที่เราบอกว่าอีกหน่อยถูกไหม เออ คงจะ เรียกว่าทำเป็นข้าราชการเนี่ยไม่มีการตกงานไม่อะไรอีกหน่อยก็ไม่แน่
ครับ
สิทธิประโยชน์ของการเป็นข้าราชการถ้าเป็นสมัยก่อนคุณทำงานจนเกษียณปุ๊บคุณจะได้บำนาญ
ครับ
ได้เท่ากับก้อนตัวรายได้ของคุณเลย
อืม
ปัจจุบันก็เห็นแนวโน้มแล้วเขาเริ่มปรับมาเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมันบอกอะไรเราว่าทำไมให้บำนาญแค่
อา
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ให้บำนาญร้อยเหมือนเดิม
เออ เออ
แล้วทำไมต้องให้เก็บเอง
เออ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้ที่มันเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ครับ อืม ใช่
นะแล้วก็เมื่อกี้ที่พูดถึงรายได้
ครับ
ถ้าในโลกการเงินเนี่ยเขาถือว่ารายได้เป็นเรื่องใหญ่สุด
อืม
เพราะเขาเพราะมันคือสารตั้งต้นของสมการการเงิน
ครับ
ดูเงินในกระเป๋าเราแต่ละเดือนรายได้ หักเงินออมเก็บ เหลือใช้จ่ายแล้วก็กลายเป็นคงเหลือ
เออ
ถ้าสารตั้งต้นหาย คือรายได้หายเหมือนอย่างโควิดเนี่ยตกงานถูกลดเงินเดือนกันเนี่ย
อืม ครับ
เรียบร้อย
โอ้โฮ
พังการเงินพังนะครับแล้วก็
นะ
เวลาการเงินพังเนี่ยมันไม่ได้พังสั้นๆนะยกตัวอย่างโควิดเราไม่ได้เตรียมตัวอะไรไว้การเงินเราเกิดตกงานอะไรขึ้นมาปุ๊บเราต้องหยิบยืมโอ้โหทีนี้มันไปไปวนอีกลูปหนึ่งเลย
ครับ อืม อืม
เออเป็นลูปนรกเลยการเงินเราจะเสียหายยาวๆไป
ครับ เออ
นะครับเพราะฉะนั้นไอเนี่ยคือความไม่แน่นอนที่กำลังเกิดขึ้นในยุคนี้
ใช่ไหม แล้วก็อย่างเช่นแบบ อย่างที่เรารู้กันเมื่อตั้งแต่ปีที่แล้วจนมาถึงวันนี้
อืม
อาชีพบางอาชีพที่เราหลับตาแล้วยังนึกไม่ถึงว่าจะได้รับผลกระทบ อย่างเช่นอุตสาหกรรมสายการบินอะไรต่าง
อืม
ๆมากมาย
อืมแต่ก่อนหล่อสวยเลยกิ๊บ้เก๋
อะไรอย่างเงี้ย โอ นี่ผมอยากจะบอกว่า อื้อฮือ เกือบจะไปสมัครแล้วเนี่ยครับผม
ครับผม
เกือบได้เสิร์ฟ ก ชากาแฟพี่แล้วเนี่ย
โอ้ ยนะ
<laughs> เออ
เออเออเออ
ๆ ๆ
มีอันนึงมีอันนึงอันนี้เล่าในฐานะที่เป็นคนบรรยายเรื่องการเงิน
ครับ
ปกติเวลาเขาเชิญพี่ไปบรรยายเรื่องการเงินเนี่ยนะอย่างเช่นวางแผนการเงินวางแผนเกษียณเนี่ยเขาก็บอกว่าจะมีกระซิบเรานิดนึงเออโค้ชค่ายังไงขอนะคะเรื่องอาชีพซ่องอาชีพเสริมเนี่ยอย่าคุยนะคะ
อา ครับ อืม อืม
โอ้มันไม่โอเคอะค่ะอยากให้เขาตั้งใจทำงานโอ้แล้วก็บอกก็ได้ครับได้ครับไม่เป็นไรครับ
อา อา
หลังๆนี่และนี่เจ้าหนึ่งนะพี่ไม่บอกว่าเป็นที่ไหนบอกไม่ได้จริงๆเขาบอกว่าเอออาจารย์คะอยากให้สอนเรื่องการหาอาชีพที่สองด้วยนะคะ
มาเลย ครับ อ้าว
เอาเอา
คนเดียวกันไหม?
เอาทำไมล่ะฮะ
<laughs>
ก็ที่ฟังอยู่ตอนนี้ค่ะที่ฟังอาจารย์อยู่ตอนนี้
เออ
วันจันทร์หน้าอาจจะไม่ได้อยู่ต่อ
โอ้โฮ
พูดอย่างนี้เลยนะแล้วพี่ก็ถามว่าแล้วนี่เขารู้หรือยังเดี๋ยวเขาคงรู้หลังจากที่อาจารย์สอน
<laughs> อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเรามาสู่โลกใบนี้แล้วอ่ะเรามาสู่โลกใบนี้แล้วอ่ะ
เออ เออ เออๆ
เป็นความไม่แน่นอนมันสูงมากนะ
ใช่ๆ
เออดูแลกันดีๆครับนะ
ๆๆใช่ครับ
อย่าคิดว่าเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นกับคนอื่นจะไม่เกิดกับเรา
ๆ อา ถูกต้อง
นะอืม
ถูกต้องครับ เพราะเราอยู่ในยุคของความไม่แน่นอนครับ
สูงมาก
แล้วก็พูดถึง uncertainty แล้ววิธีการแก้นะครับ ก็มีคีย์เวิร์ดสำคัญ
ครับ เออ
understanding
ต้องทำความเข้าใจ
เราต้องทำความเข้าใจ
ที่แท้โลกเป็นอย่างนี้นี่เอง
โอ้โฮ จะเน้นเสียงไปถึงไหนเนี่ย
<laughs> นะเผื่อได้ไปโฆษณาสปอตอะไรก็
เออ อา โอเค
<laughs> เฮ้ยจริงๆจริงๆความความเข้าใจการยอมรับเนี่ยพี่ว่าสำคัญ
ครับ ใช่
อย่างเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของการจ้างงานตลอดชีพความไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้นกับงานของเรา
อืม ครับ
ถ้าเราเข้าใจและยอมรับมันเนี่ยเมื่อไหร่ที่สมองเราเข้าใจและยอมรับมันจะเกิดความพร้อมที่จะปรับตัว
เออ ถูกต้อง
พี่ว่าเรื่องนี้สำคัญ
ใช่ครับ
นะไม่ใช่แบบคงเป็นแต่โอมั้งพี่คงไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าวิธีคิดอย่างนั้นไม่ถูก
เออไม่ได้ ไม่ได้ๆ
ทำความเข้าใจแล้วก็นะเตรียมพร้อมที่จะปรับตัวดีกว่า
ๆ ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ใช่ ก็เดี๋ยวนี้มีงานหลักก็ต้องมีงาน สอง มีงานเสริมเพื่อรองรับความเสี่ยงนะ
ครับ ครับผม
นั่นคือการทำความเข้าใจของยุคสมัยที่เปลี่ยนไป
หรืออาจจะเป็นพวกการลงทุนสะสมหรือมีเงินเก็บช่องอื่นๆไว้
อา ถูกต้อง
พักไว้เผื่อวันที่แบบอะไรมันเกิดขึ้นนะครับ
ถูกต้องครับ
อืม
ถูกต้องครับ อะ ความผันผวนไปแล้ว ไม่แน่นอนไปแล้ว
ครับผม
ยังไม่หยุดอยู่แค่นั้นครับพี่
ครับ
ความซับซ้อนก็มา
เออฮะ
Complexity อ๋อใช่แต่ที่ผมจะเล่าเนี่ย
ครับอืมอืม
เมื่อกี้ส่วนใหญ่จะเป็นในเชิงออกจาก เอ่อ ปัจจัยฝั่งตัวบุคคลเอง
ครับ
แต่ความซับซ้อนในที่เนี้ยบางทีมันก็ไม่ได้มาจากตัวเรานะ
อืม
แต่มันอาจจะมาจากปัญหาเชิงโครงสร้าง
อื
อย่างเช่น
ม
เอ่อ เรื่องของสภาพอากาศ การเดินทางเมืองอะไรต่างๆ
ครับ
อย่างที่บอกคือ
อืม
ทุกวันนี้เราไม่ได้ต่อสู้กับโควิดอย่างเดียวนะ
เออ
เราต่อสู้กับสิ่งที่เรียกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า
เออ
ด้วย เออ
ใส่หน้ากาก
ใช่ครับ
กันโควิด
ใช่ครับ
ฝุ่นพี่วิ่งเข้าตาเลยนะ
<laughs> ก็ฝังอยู่เลยนะ
<laughs> เออ
เออ นะครับ
คือพี่ว่าด้วยสภาวะแวดล้อมอะไรต่างๆมันทำให้ชีวิตเราคือไอ้ไอ้คอมเพล็กซ์เนี่ยมันก็คงจะอิงไปถึงการใช้ชีวิตที่มีความวุ่นวายยุ่งยากมากขึ้นน่ะ
วุ่นวาย ใช่ครับ
ถูกไหมเออเราจะใช้ชีวิตแบบเดิมก็คงไม่ได้อะนะครับมีความซับซ้อนมีความเปลี่ยนแปลงเยอะ
อืม ครับ อืม
เนาะ
ใช่
ใช้คำว่ายากขึ้น
ยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้น
ใช้ชีวิตยากขึ้นนะครับ
ยากขึ้น อย่างเช่น เรื่องของพวกมลพิษหรือฝุ่น อะไรเงี้ย จริง ๆ
อืม
เราอาจจะพยายามเลี่ยงแหละ แต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกนี้มันจะซึมซับอยู่ในร่างกายโดยที่เราไม่รู้ตัว
อืม ครับ
ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็อาจจะไปรบกวนเรื่องของต้นทุนที่สำคัญที่สุดในชีวิต
เออ
ก็คือพวกสุขภาพอะไรต่าง ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ยากจริงๆอันนี้ยากจริงๆ
ใช่พี่ ยากยากยาก ยากจริง ๆ ดังนั้นเนี่ย เรื่องของ complexity เนี่ยเขาเลยมีอีก keyword หนึ่งมาเป็น solution ให้
อืม
ก็คือเรื่องของคำว่า clarity ก็คือความชัดเจน ความเคลียร์
อา
ไปเลย ก็คือถ้าเรารู้ปัญหาแล้วเนี่ย ก็ลองที่จะวางแผน
ครับ
ดักพวกบริหารความเสี่ยงดีๆ
อืม
อา
อา
อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่พี่
เอออันนี้เห็นด้วยเลยนะครับเพราะว่าเอ่อเมื่อไหร่ก็ตามที่ความไม่ชัดเจนเกิดเนี่ยเราทำบางอย่างให้ชัดเจนได้
ครับ ครับ ใช่ๆ
นะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของอะอย่างสุขภาพอะพี่พี่ตีอย่างเงี้ยสุขภาพเนี่ยมันเป็นภัยที่เกี่ยวข้องกับตัวเรา
ๆ ครับ ครับ
นะแล้วเมื่อภัยพวกนี้เกิดเนี่ยมันก็จะมากระทบกับการเงินด้วย
ถูกต้อง
คือภัยการเงินเนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังภัยที่อยู่รอบตัวเรา
ครับ
สุขภาพเนี่ยนะให้เราเรียกว่าดูแลตัวเองสุดๆอย่างไรมันก็มีโอกาสจะเกิด
อืม ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกเราไม่อยากจะมีหรอกไอ้ปัญหาพวกเนี้ย
อืม ครับ
นะเอาจริงๆนี่พี่พูดจากใจเลยในฐานะที่พี่มีประกันทุกรูปแบบเนี่ยพี่ทำประกันสุขภาพพี่ไม่ได้อยากป่วย
ถูกต้อง
ถูกไหมยิ่งเรายิ่งเราเป็นคน
อา
active เนี่ยเรารู้สึกว่าการนอนอยู่บนเตียง สองสาม วันรู้สึกเฮ้ยหงุดหงิดมากเราไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เออ
ไม่ได้ทำงานไม่ได้อะไรต่างๆถูกไหมครับแต่ว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่ว่าเรา
ครับ
protect แล้วมันจะไม่เกิด
อืม
เช่นเดียวกันอย่างกับอุบัติเหตุ
ครับ
เราขับรถแบบคุมเลยนะไม่เกินแปดสิบ
นี
เน่นะค่ รับแล้วก็ไม่นอนน้อยพักผ่อนเต็มที่
อา ไหล ๆ เติมลมยางเช็กนู่น เช็กนี่หมดเลย
ขับมาดีๆ
เออ
เพื่อนข้ามมาจากอีกฝั่งหนึ่ง
จากสะพานลอยเหรอครับพี่?
ไม่ใช่ข้ามมาอีกเกาะอีกฝั่งหนึ่งเลย
อ๋ออีกไปเกาะหนึ่งเลย
เออมันก็เป็นไปได้มันเกิดได้หมดเลยเพราะฉะนั้น
เออ เออ
มันเหมือนกับว่าเราเราก็พยายาม protect นะคือด้วยความเป็นมนุษย์เนี่ย
ๆ ครับ
สามัญสำนึกของเราเนี่ยเรามีการป้องกันหรือว่าดูแลตัวเองอยู่แล้วในประมาณนึงแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เขาเรียกว่าความไม่แน่นอนหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสแม้แต่ช่องเล็กๆมันก็เกิดได้เปอร์เซ็นต์น้อยๆมันก็เกิดได้
อืม ครับ เออ
นะเพราะฉะนั้นเวลาที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าเราพร้อมรับมือมัน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นไอ้คำว่า clarity อันนี้ง่ายๆเลยครับถ้าเกิดเรื่องนี้คุณพร้อมรับมือไหมถ้าอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาคุณดูแลตัวเองยังไง
จริง อา
เจ็บป่วยขึ้นมาดูแลยังไงถ้าตกงานละเอาเงินที่ไหนใช้
ครับ อืม
จริงๆการวางแผนการเงินคือง่ายๆแค่นี้นะครับ
ครับ
มองให้เห็นข้างหน้าว่ามีโอกาสจะเกิดเรื่องอะไร
อืม
แล้วถอยกลับมาเตรียมพร้อมในวันนี้
ครับ
ตอบคำถามทุกๆความเสี่ยงที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้
เออ
พอเราตอบได้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่บอกว่าโอ้โหฉันจะเตรียมเงินค่ารักษาพยาบาลด้วยสิบล้านไม่ได้ขนาดนั้นแต่เรารู้สึกว่าเรามีประมาณนึงแล้วเราดูแลตัวเอง
อืม
protect ประมาณนึง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นทุกอันเราตอบคำถามได้ชัดๆว่าอันนี้จัดการยังไง
เออ
อันนี้จัดการยังไงลองถามตัวเองสิครับ
เออ
ถ้าวันนี้ตกงานทำยังไง
เออ
เอาน่าฉันยังพอมีเงินเก็บอยู่ประมาณ เจ็ดแปด เดือน
ครับ
น่าจะพอมีเวลาหางานใหม่ได้เออเห็นไหมมันทำให้เรารู้สึกว่า
อืม อา
มันเบาความเครียดหรือความกังวลในโลกยุคใหม่ลงไปได้เพราะฉะนั้นไอ้ความชัดเจนตัวนี้มันจะช่วยเราได้
เออ ครับ
นะพยายามทำทุกอย่างชัดเจนด้วยการตอบคำถามในสิ่งที่คุณกลัว
เออ ครับผม
และกังวล
อา
อ่า
ครับ แต่ถ้าตอบไม่ได้นี่อาจจะส่งมาที่เพจ Money Coach <laughs> เบา
เออเบาเบาเบาได้เบา
ๆเบาได้เบา เบาได้เบานะครับ
<laughs> ลองคิดเองดูก่อนนะเอออะไรกันนะฮะ
เอ อ ๆครับครับผม
ครับผม
อะ มาสู่คำสุดท้ายครับพี่
ครับ
Ambiguity ครับ ความคลุมเครือ
เออ
ใช่ ความคลุมเครือ อันเนี้ยไม่ใช่เป็นในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรขนาดนั้นนะพี่
ครับ
แต่ว่าเป็นเรื่องของสถานการณ์
อืม
เราอยู่กับโควิดมานี่ปี น่าจะปีกว่าแล้ว
อ่าแล้วคาดว่าได้อยู่ครบสองปีเป็นอย่างน้อยอะนะ
อย่างน้อยเลยนะ
เออเออเออ
เออ อย่างเงี้ย สถานการณ์มันเกิดความคลุมเครือ ซึ่งเราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้ว
อืม
เส้นชัยที่เราจะหลุดจากสถานการณ์ตรงเนี้ย
อืม
มันอยู่ตรงไหน
อืม
ไม่มีใครตอบได้
เออ
พอไม่มีใครตอบได้ปุ๊บ ในเมื่อเราต้องอยู่กับสถานการณ์ตรงนี้ เราก็ต้องเกิดการปรับตัวพี่
ครับ
เขาเลยเอา keyword คำว่า adaptability เข้ามาชนกับ
อืม
ambiguity
เออ
เออ นะ
คือพี่มองว่าไอ้ไอ้โลกใบเนี้ยไอ้ที่เป็น VUCA อยู่ตอนเนี้ยนะครับหรือความคลุมเครืออะไรต่างๆพวกนี้เนี่ย
ครับ อืม
สิ่งที่มันยากมันคืออะไรรู้ไหม
ครับพี่
มนุษย์เราเนี่ย ทุกๆเรื่องในโลกครับมันไปจบอยู่ที่อันเดียวความยากที่สุดของการการใช้ชีวิตคือการตัดสินใจ
ครับ อา
การเลือกการตัดสินใจเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มีครบเนี่ย
ครับ
VUCA ครบสี่ตัวเนี่ยมันทำให้เราตัดสินใจยาก
ครับ อืม
เราจะทำยังไงเราจะเตรียมการยังไงเราจะจัดการอย่างไร
อืม ครับ
ถูกไหมและเราจะต้องปรับตัวอะไรบ้าง
ครับ
นะครับสิ่งที่มันพอจะทำได้อะอย่างเช่นตัว A เนี่ยคือ adaptability เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าตัวเราเองก็ต้องค่อยๆเรียนรู้จากสถานการณ์เนาะ
อืม ใช่
คือเอ่อเรื่องของการวางแผนการจัดการอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแต่อีกส่วนหนึ่งที่มันจะทำให้ชีวิตเราสามารถเดินไปได้ในยุคแบบนี้ก็คือการเรียนรู้ที่จะปรับตัว
ครับ เออ
ค่อยๆเรียนรู้ทำความเข้าใจอย่างอย่างเราเจอโควิดครั้งแรกเราคือเฮ้ยมันยังไงเนี่ยมันติดกันง่ายมากเลยนะแล้วติดแล้วมันตายเลยไหมเอ้ยแม้ความกังวลแรกๆก็มาแบบนี้เลยนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยติดกันง่ายแต่ว่าไม่ได้รุนแรงถึงขั้นแบบตายทันทีเออเหมือนโลกในอดีตเอออ้าวแล้วติดกันง่ายอย่างนี้เราก็ออกไปไหนไม่ได้สิ
อืม เออ ครับ เออ อืม
จนเราก็ได้เรียนรู้ว่าเออมันก็พอที่จะมีวิธีโปรเทคของเราได้ส่วนหนึ่งนะ
อา
เพื่อที่จะลดความเสี่ยงอะไรต่างๆถูกไหมอย่าไปในที่ที่มันมีข่าวอย่าไปเจอพบปะอะไรต่างๆอย่าไปกิจกรรมอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันก็คือการปรับตัวไปเรื่อยๆ
ครับ อืม
พี่ว่าในทุกๆเรื่องก็เหมือนกัน
ครับ
นะพอเราเรียนรู้ทำความเข้าใจมันจริงๆเราจะรู้ว่าอ๋อมันประมาณนี้มันประมาณนี้อ่ะเหมือนกับเก็บเงินเกษียณน่ะ
อืม
พอใครเขาบอกว่าต้องมียี่สิบล้านนะโห
ตกใจ <chuckles> เออ
ยี่สิบล้านตกใจแล้วจะเก็บยังไงวะเนี่ยทำงานมายี่สิบปีเรามีเงินเก็บอยู่แค่นี้อะไรเงี้ยแต่พอเราเรียนรู้เราเข้าใจปุ๊บอ๋อมันไม่ใช่นี่นะ
อืม ๆๆ อืม
ทุกคนแต่ละคนมีไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกันเธอเกษียณเธออาจจะอยู่กรุงเทพต่อฉันจะกลับภูมิลำเนาของฉันเอ้ยฉันสี่ล้านฉันก็พอนี่หว่าเห็นไหมเพราะฉะนั้นคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเราเปิดใจที่จะเรียนรู้กับสถานการณ์
อา อา อืม ครับ
นะไม่ว่ามันจะผันผวนไม่ว่ามันจะไม่แน่นอนนะฮะไม่ว่ามันจะเอ่อไม่ชัดเจนคลุมเครืออะไรต่างๆเนี่ยสุดท้ายพอเราค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆปรับตัว
อืม ครับ
นะครับวางแผนในระดับที่เราพอจัดการได้ไหว
ครับ
จากนั้นก็คือการใช้ชีวิตอยู่บนความเข้าใจ
อา
เราก็ไปได้
ครับผม
นะครับเหมือนเหมือนเหมือนวันนี้เราผ่านมาหนึ่งปีกว่าๆกับโควิดมันก็เปลี่ยนรูปแบบเนาะ
อืม ใช่
จากแต่ก่อนเราไม่อยากออกไปไหนเลยแล้วรู้สึกว่าเออเราพอไปได้
ครับ
กิจกรรมในชีวิตยังดำเนินไปได้นะนี่ adaptability พี่ว่ามันสำคัญมาก
อืม สำคัญ สำคัญจริงใช่
นะเป็นมนุษย์จะต้องมีสิ่งนี้อยู่ในตัว
ครับ
นะครับ
อา
อืม
ยืดหยุ่นแล้วก็ปรับตัวกับสภาพแวดล้อม แล้วก็ปัญหาที่มันเปลี่ยนไปนะพี่ใช่ครับอา
ครับ อืม
และนี่ก็คือสิ่งที่คนอายุ สามสิบ
ครับ
ต้องจัดการการเงินให้รอดในยุค VUCA World นะครับ อ่ะ ขอ recap อีกรอบนึง
อืม ครับ
บางคนฟังแล้วแบบ เอ๊ะ keyword มันคืออะไรบ้างวะ
เออนะฮะ
<laughs> อ่า นะก็อย่าง
ครับผม
อ่า ก้อนแรกที่เราพูดไปก็คือเรื่องของการวางแผน
ครับ อืม
goal กับ plan
ครับ
อ่า ซึ่งบอกไปแล้วว่า อ่ะ วางเป้าหมายซะ ออกแบบซะ
ครับ
แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะว่าเราอยู่ในยุคที่มันมีความไม่แน่นอนสูง
อืม ใช่ครับ
นะครับ ก็คือตัว V นะครับ volatility ก็คือความผันผวน
อืม
เราเอา vision มาแก้
ครับ
ใช่ไหมพี่ แล้วก็ uncertainty ตัว U
ครับ
เราเอาเรื่องของความเข้าอกเข้าใจสถานการณ์ understanding มาแก้นะครับแล้วก็
ครับ
complexity ความซับซ้อน
อืม
อ่า เราเอาเรื่องของความชัดเจนอย่างที่พี่หนุ่มบอก clarity มาแก้
ครับ ครับ
แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ ambiguity คือความคลุมเครือเหมือนสถานการณ์ในตอนนี้
อืม ครับ
เราเอาเรื่องของ adaptability การปรับตัวยืดหยุ่น
อืม
มาแก้ไข
ครับผมเพราะฉะนั้น
นะครับ
เอ่อ สิ่งที่ดีที่สุดในการ เอ่อ วางแผนชีวิตวางแผนทางการเงินก็คือ
ครับ
หนึ่ง ก็คือการมองไปข้างหน้านะครับ
ครับ
แล้วก็เตรียมการจัดการวางแผนเท่าที่เรา
ครับ
มองเห็นและทำได้
ครับ
นะครับ สอง ก็คือการเรียนรู้แล้วก็เข้าใจ
อืม ครับ
แล้วก็ปรับทุกสิ่งทุกอย่างไปตามสถานการณ์
อืม ครับ
อย่าคิดว่ามันมีการทำอะไรเพียงหนึ่งครั้งแล้วก็ไม่ต้องปรับอีกเลย
อา
นะครับ เหมือนกดรีโมทแล้วจบนะ เพราะว่า
<chuckles>
โลกใบนี้มันได้เปลี่ยนไปแล้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็
ใช่
อ่า อันที่สามก็คือการที่เราอาจจะต้อง อ่า เรียกว่าอะไร ศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะครับเรื่องราวที่มันจะเกี่ยวข้องนะ
ครับ
อย่างเช่นเรื่องการวางแผนการเงินก็ควรจะมีความรู้ทางด้านการเงินสักหน่อยนึง
อืมถูกต้องพี่
นะครับเพื่อที่เราจะได้หยิบใช้เครื่องไม้เครื่องมือรวมไปถึงวางแผนที่มันเหมาะแล้วก็สอดคล้องกับสไตล์ตัวเราเอง
ครับ
โดยที่ไม่ต้องไปเปรียบไปเทียบอะไรกับใคร
อา
นะครับอืม
นะครับ นะ พูดถึงข้อสุดท้ายอย่างตัว adaptability เนี่ยก็คือเรื่องของความยืดหยุ่น
ครับ ครับ
ปรับตัวไปตามสถานการณ์
ใช่
ผมเลยมีข้อมูลมาแนะนำ
ครับ
ทั้งพี่หนุ่มแล้วก็คนฟังด้วยนะครับ
มันคืออะไร
นั่นก็คือไทยประกันชีวิต ที แอล Universal Life เก้าสิบทับเก้าสิบ ประกันชีวิตควบการลงทุนครับผม นี่อ่า
อืม ครับผม
มีข้อมูลสำคัญนะครับ จากไทยประกันชีวิตมาแชร์ให้ฟังนะครับ ก็คือตัวไทยประกันชีวิต ที แอล Universal Life เก้าสิบทับเก้าสิบ นะครับ
ครับ
ให้ความคุ้มครองชีวิตนะฮะ โดยสามารถเลือกความคุ้มครองได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่าของเบี้ยประกันหลักรายปี
อืม
แน่
อ่านี่คือความคุ้มครองนะ
นี่ข้อแรกนะฮะ ใช่ครับพี่ แล้วก็ข้อที่สองคือมีการการันตีผลตอบแทนขั้นต่ำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นด้วยครับพี่หนุ่มครับใช่ครับ
อืม นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญข้อนี้เข้าคอนเซปต์ตัว adaptability เลยครับ
อา
มีความยืดหยุ่นครับพี่
ครับผม
เพิ่มลดความคุ้มครองและเพิ่มลดเงินออมได้ตลอดเวลาครับ
โอ้ เยี่ยม
ตอบโจทย์ทุกช่วงเวลา ซึ่งนับว่าเหมาะกับยุค VUCA World มากๆครับพี่
อา
อ่า
นะครับ อันนี้ก็ปรับได้
ใช่ครับ
flexible จริงๆ
อ่า ยืดหยุ่นสุดๆนะฮะ ใช่ครับ
<laughs> ครับ
แล้วก็ถ้าท่านผู้ฟังคนไหนนะฮะ ฟังแล้วสนใจอยากไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม
อือฮึ
เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับอ่า
ครับผม
ก็สามารถเข้าไปดูได้ หรืออ่านแล้วรู้สึกว่าคุยกับคนดีกว่าไหมอ่าก็
อา อยากจะคุยอยากจะปรึกษารายละเอียด
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็สามารถติดต่อตัวแทนไทยประกันชีวิตทั่วประเทศได้ที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งสองสี่ นะครับ
โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งสองสี่ ครับ
โอเค
อ่า นะครับ และบรรทัดสุดท้ายนี่สำคัญมากนะฮะคุณผู้ฟังนะครับ
ครับ
ที่สนใจนะควรทำความเข้าใจในรายละเอียดความคุ้มครองและเงื่อนไขก่อนตัดสินใจทำประกันทุกครั้งนะครับนี่
อืม อันนี้สำคัญนะครับอันไหนงง
สำคัญ
อันไหนสงสัย ไม่ต้องเก็บไว้
ครับ
คุยให้เคลียร์นะแล้วก็อาจจะมี
อืม
short note อะไรไว้หน่อยก็ได้ว่าอ๋อนี่คือหมายความว่าอะไรหมายความว่าอะไร
อาครับ
ไม่ไม่เข้าใจก็ถามเขาเลยนะครับตรงนี้ถือว่าเราเลือกใช้บริการของเขาเราก็ต้องเข้าใจเงื่อนไขและสิทธิประโยชน์ให้ชัดเจน
ใช่ครับ อา
นะครับ
ครับ แล้วก็หวังว่า เอ่อ ผู้ฟังทุกคนนะครับ น่าจะได้ของแง่คิดในเรื่องของการบริหารชีวิตการบริหารเงิน
ครับ
รวมถึงความรู้ด้านประกันที่เหมาะสมในยุค VUCA World
ครับ
ในวันนี้นะครับใช่ครับ
อืมนะฟังแล้วมันดูเหมือนยุ่งโลกมันจะยุ่งยากซับซ้อนนะอ่าแต่มันยังอยู่ได้ครับเราปรับตัวอยู่ได้นะ
อา ซับซ้อนนิดหนึ่ง ครับ ใช่ครับ
เออ
อา สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าชอบฟังเรื่องราวการเงินสนุกๆ แบบนี้นะครับก็ฝากติดตามรายการ
ครับ
The Money Case by The Money Coach นะฮะ
ครับ
ได้ที่ The Standard Podcast
นี่
กดกระดิ่งกด Subscribe รอไว้เลยนะครับ
ครับ นะนี่ช่องทาง YouTube นะ
ใช่ ช่องทาง YouTube ครับผม
นะครับก็สามารถติดตามได้รวมไปถึงช่องทางที่แหมมีพอดแคสต์ให้ฟังดีๆเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็น
อา
Apple Podcast Spotify Podbean Blockdit
ครับ อืม อา
จัดมาเถอะ
อา
เอาสักแอป
<laughs> อา
นะไม่ต้องสี่แอปก็ได้นะเออครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผม
ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมกับพี่หนุ่มขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ติดตามทุกรายการของ The Standard Podcast ได้ที่ Apple Podcast Spotify Blockdit และ YouTube The Standard Podcast. Eye opening for your ears.